เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi K40S อัปเกรดไฉไลกว่าเดิมด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 870 หน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz การชาร์จที่เร็วถึง 67 วัตต์ในราคา 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง หมื่นมีทอน Motorola G 5G 2022 เผยสเปคพร้อมกับชิปเซตที่ให้มาคือ Snapdragon 750G กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล หน้าจอ 6.6 นิ้วในราคาเริ่มต้น 10,000 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆ ทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi กันบ้าง เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi K50 K50 Pro ในประเทศจีนไปหมาดๆนะครับ แต่ในช่วงล่าสุดเนี่ยช่วงหลังสัปดาห์นี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวลูกหลงออกมานะครับก็คือ Redmi K40S ออกมาเพิ่มเติมทำเอาเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันเลยทีเดียว Redmi K40S ได้รับการปรับปรุงดีไซน์และสเปคบางส่วนออกมาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ โดยจะมีระบบระบายความร้อนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็จะมีท่อทองแดงมาเป็นแผ่นระบายความร้อนที่เรียกว่า VC Liquid Cooling ขนาดใหญ่ถึง 3,112 ตารางมิลลิเมตร ช่วยเพิ่มพื้นที่ระบายความร้อนถึง 4 เท่า พร้อมกับมีการปลดล็อกอัตรา refresh rate ให้มากขึ้นถึง 120 Hz ด้วย หรือ 120 fps ในเกมหลายเกมยอดนิยมเลยนะครับ การชาร์จก็เร็วขึ้นถึง 33 วัตต์ แล้วก็ 67 วัตต์ไปแล้วนะครับทำให้การชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เต็ม 100% เพียงแค่ 38 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าตัว Redmi K40S ยังได้ยกระดับชุดกล้องหลังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยระบบกันสั่น OIS เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพ เสริมกับกล้อง Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้าง 8 ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้นะครับในเรื่องของสเปค Redmi K40S ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 870 พร้อมกับ RAM มาตรฐาน LPDDR5 12 GB และความจุภายใน UFS 3.1 256 GB ตัวเครื่องมีหน้าจอ E4 AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz กับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ขณะเดียวกัน Redmi K40S ยังจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล Wi-Fi 6 ดูรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos NFC และอื่นๆ ครับ ในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ Redmi K40S เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยการแบ่งตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำ โดยรุ่นเริ่มต้นคือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 จะอยู่ที่ 1,799 หยวนประเทศจีน หรือประมาณ 9,500 บาท ในขณะที่ตัวท็อป RAM 12 GB หน่วยความจำ 256 2,399 หยวนหรือประมาณ 12,600 บาท ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่พอสมควรสำหรับค่าย Redmi นะครับ และรุ่นนี้จะเข้ามาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีการบุกตลาดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับค่าย Motorola ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีภาพและสเปคของตัวเครื่องสมาร์ทโฟน G Series รุ่นใหม่อย่าง Moto G5 2022 ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับถูกเปิดเผยออกมาจาก OnLeaks ที่ได้มีการร่วมมือกับเว็บไซต์นะครับที่มีการเปิดเผยภาพ render แล้วก็สเปคบางส่วนให้เราได้เห็นกัน โดยสมาร์ทโฟนตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้วภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 750G ทำงานคู่กับหน่วยความจำ RAM 4 GB ROM 128 GB แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำเสริมนะครับได้สูงถึง 512 GB เลยทีเดียว มีระบบ Android 11 ครับ กล้องหลังมี 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ต่อมา 8 ล้านและ 2 ล้านพิกเซล เบื้องต้น Moto G 5 5G นะครับ ปี 2022 จะมีทั้งหมด 2 เฉดสีได้แก่สี Volcanic Grey นะครับ แล้วก็ Forest Silver โดยจะมีการเปิดให้ตัวให้เราได้เห็นนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ และจะมีการเปิดราคาจำหน่ายราวๆ 22,990 รูปี หรือประมาณ 10,000 บาทนะครับ ก็ถือเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นช่วงแนะนำร้านค้าใน Shopee ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย